มีพัสดุส่งถึงหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ เป็นอาหารน้องเหมียว กระสอบใหญ่หนึ่งกระสอบ และในกล่องนี้เป็นอะไร เดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะ อาหารเม็ดสำหรับน้องเหมียวโตหนึ่งกระสอบ 20 กิโล มีโอ และอันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะครับ ในกล่องแกะมาแล้วเป็นอาหารเปียกน้องเหมียว อาหารเปียกน้องเหมียว 4 โหลเนาะ กล่องละ 1 โหลใช่ไหม 400 กรัม 1 โหล รวมทั้งหมดสี่กล่องก็เป็น 4 โหลเนาะ ครับ ซึ่งส่งมาจากคุณโยมสุธาทิพย์ ชุณหวรากร สมุทรปราการครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสุธาทิพย์พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 เหมียวเหมียวได้มีอาหารเปียกกินแล้วเนาะ อาหารเปียกน้องเหมียวกำลังจะหมดวันนี้แหละเนาะ ก็ได้มาพอดีก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงถึงยัง FC ผู้ใจบุญทุกๆ ท่านที่มีเมตตาต่อน้องเหมียวนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ บุญใดๆ ที่ทุกท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จสมปรารถนา ซึ่งคุณโยมสุธาทิพย์ก็ได้จะส่งให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ ทั้งสมทบปัจจัยในการดูแลน้องเหมียวเรื่องความปลอดภัยด้วย และได้สั่งส่งอาหารมาให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนา สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า